สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Healthy 3 Minutes กับไลลา ซึ่งวันนี้ไลลาก็พาท่านผู้ชมมารู้จักกับการรักษาสุขภาพ และวันนี้เป็นโอกาสดีอย่างยิ่งที่ทางรายการของเราได้รับเกียรติจากท่านดร.ชยนันท์อิสระ จากโรงพยาบาลสมเด็จพระยา มาให้ความรู้กับท่านผู้ชมค่ะ วันนี้รายการจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการรับประทานอาหารอย่างถูกวิธีค่ะ ก่อนอื่นต้องเรียนถามคุณหมอนะคะว่าหลักการรับประทานอาหารที่ดีนั้นควรปฏิบัติอย่างไรคะ
ครับสำหรับหลักการรับประทานอาหารอย่างถูกวิธีนั้น เราควรเริ่มจากการเลือกรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ เพื่อให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตแข็งแรงสมบูรณ์ และการรับประทานอาหารในแต่ละครั้งนั้น เราควรเคี้ยวอาหารให้ละเอียดอย่างน้อย 20 ครั้งนะครับ ก่อนที่เราจะกลืนอาหาร
ทำไมเหรอคะ
เนื่องจากการเคี้ยวอาหารให้ละเอียด จะช่วยในเรื่องระบบการย่อยอาหารของเรา ซึ่งระบบย่อยอาหารจะเริ่มต้นตั้งแต่ในปากของเรา ในปากของเราจะมีต่อมน้ำลายช่วยในการผลิตเอนไซม์ช่วยในการย่อยอาหาร จากนั้นอาหารจะเคลื่อนที่ลงสู่หลอดอาหาร และลงสู่กระเพาะอาหารต่อไป
คุณหมอคะ แล้วในกระเพาะอาหารของเรานั้นมีการย่อยอาหารอย่างไรบ้างคะ
ครับสำหรับในกระเพาะอาหารของคนเรา จะมีการย่อยเกิดขึ้นเฉพาะสารอาหารประเภทโปรตีน โดยมีน้ำย่อยและกรดเกลือช่วยในการย่อยโปรตีน ส่วนสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตและไขมันจะถูกย่อยที่ลำไส้เล็ก
แล้วที่เราเกิดโรคกระเพาะอาหารนั้นเกิดจากสาเหตุอะไรคะคุณหมอ
โรคกระเพาะอาหารนั้นเกิดจากการรับประทานอาหารไม่ตรงเวลานะครับ ซึ่งมีผลทำให้กระเพาะอาหารถูกน้ำย่อยทำลายผนังด้านใน และหากปล่อยไว้เป็นเวลานาน ก็อาจจะเกิดโรคกระเพาะอาหารอักเสบได้นะครับ
แหมฟังแล้วช่างน่ากลัวจริงๆเลยนะคะ รู้อย่างนี้ดิฉันไม่กล้ากินอาหารผิดเวลาเลยค่ะ แต่เอ๊ะคุณหมอคะ อวัยวะที่ช่วยในการย่อยอาหารมีแค่กระเพาะอาหารอย่างเดียวหรือคะ
นอกจากกระเพาะอาหารแล้วนะครับ ร่างกายยังสามารถย่อยอาหารที่ลำไส้เล็กได้อีกแห่งหนึ่งนะครับ โดยที่ลำไส้เล็กแห่งนี้จะเกิดการย่อยสารอาหารถึง 3 ชนิดด้วยกัน คือโปรตีน ไขมัน และคาร์โบไฮเดรต ตลอดจนสามารถดูดซึมไปยังส่วนต่างๆของร่างกายได้อีกด้วยนะครับ
ระบบการย่อยอาหารมีความสำคัญต่อเราอย่างนี้ เราควรรับประทานอาหารอย่างถูกวิธี และรับประทานอาหารให้ตรงเวลา จะได้ไม่เป็นโรคเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารต่างๆนะคะ วันนี้เราก็ได้รับสาระความรู้ดีๆจากท่านเป็นอย่างยิ่ง สำหรับวันนี้เวลาของรายการ Healthy 3 Minutes ก็หมดลงแล้ว สำหรับวันนี้ดิฉันไลลา สะมะแอ และคุณหมอชลนันท์อิสระ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับครัว ญี่ปุ่นนะคะ
โอเค ก็ ใช้รูปแบบของรายการทีวีนะครับ มาสอนเรื่องวิชาโภชนาการ หรือเปล่านะครับ แล้วก็ ปัญหาหลักๆก็คือเรื่องเสียงนะครับ ไม่ซิงค์
อืมชัดเจน
เข้าใจว่าภาพทีหลัง อาจจะมีปัญหาตอนถ่ายที่เสียงไม่เข้าหรืออะไรหรือเปล่านะฮะ เห็นภาพเปิดค่อนข้างดีนะฮะ สวยนะครับ แต่ว่าพอถ่ายไปเนี่ย พอมีพิธีกรเพิ่มขึ้นมาเนี่ย เหมือนตัวเมื่อกี้นะครับคือ over สว่างมากเกินไปนะครับ ถ้ามืดเกินไปเขาเรียกว่า under นะครับ เนี่ยสว่าง
สว่างมาก
นะฮะ
ออร่ามาเลยนะ แต่มีใช้โฟมมาโอเค แล้วมี jump cut เยอะมาก
Jump cut คือการใช้ขนาดภาพเดียวกันนะครับ โดยมาต่อกันมันจะรู้สึกสะดุดกระตุกนะครับ อย่างเช่นตอนแต่ว่า
มีท้ายๆ jump cut
เออ
ผมว่าอันนี้อย่างเมื่อกี้เป็นภาพกราฟิกโอเค พอเป็นภาพเยอะจริงใกล้ๆขนาดนี้แล้ว
ไม่ไหวอันนี้ไม่ไหว
ดูน่ากลัว เหมือนหนังผีเลย โอ้โหออร่าเยอะ
คือการทำคลิปวิดีโอเนี่ย มันต้องทำให้ทุกอย่างลื่นไหล smooth ไม่รู้สึกสะดุดกระตุกอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าเราดูแล้วรู้สึกว่า เริ่ม ไม่สบายใจนะฮะหรือรำคาญใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะทำให้การรับรู้ของคนเนี่ยน้อยลง
คืออย่าง อันเนี้ยเราเลือก background ที่มันไม่ต้องสว่างนะ มันก็จะช่วยได้หันหน้ารับแสงเอา background สว่างมากอันนี้
การที่จะถ่ายภาพนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่นิยมถ่ายจาก indoor ออกไป outdoor ถ้าเราไม่มีไฟนะฮะ เพราะว่าเราจะต้องดึงหน้าปรับให้มันสว่างเพื่อที่หน้าจะได้สว่างขึ้น ถูกไหมฮะ เพราะข้างนอกมันสว่างอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราหา background ที่มันมืดถ่ายเข้ามาอย่างเงี้ยได้นะครับ
เนี่ยอันนี้คือ jump cut เดี๋ยวดูนะ เนี่ยอย่างเงี้ย
Jump cut นะครับ อาจจะตัดไปที่หน้าคุณหมอก่อน หรือเป็นภาพของสองคนก่อน แล้วค่อยเป็นอย่างนี้ก็ได้ ถ้า jump cut แล้วจะ ไม่นิยมนะครับ แต่ยกเว้นเราจะใช้สื่อความหมายอะไรบางอย่าง ในการทำภาพยนตร์นะฮะ แต่ถ้าเป็นรายการทีวี การสัมภาษณ์คนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ควรใช้ jump cut เด็ดขาดนะครับ เนี่ยนี่เป็น jump cut อีกแล้ว
จับเยอะ
โอเค
ติดปัญหาเรื่องเสียงเห็นทีมงานเยอะมาก
ครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าเนื้อหาเข้าใจได้นะครับว่ามันเป็นอะไรนะครับ
โอเค
ดีเรื่องเนื้อหานะฮะโอเค
20 เนี่ย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป